ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับช่อง dialy อีกแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เรามีตำมะม่วงนะคะ มากินโชว์ทุกคนนะคะ มาลองคำแรกดีกว่า ช้อนก็ไม่มีนะเนี่ย มีแต่ช้อน ช้อนตัก ตักแกง ช้อนหายค่ะทุกคนอืมแซ่บเวอร์ เคยกินแต่ เคยกินแต่ตำ เออ เคยกินแต่ยำมะม่วง ไม่เคยกินตำมะม่วง อร่อย เปรี้ยวจี๊ดเลยอะไม่รู้ว่าช้อนไปทิ้งไหน แล้วประเด็นคือซื้อช้อนมาแค่สองอัน เพราะว่าอยู่กันสองคนไง ซื้อช้อนมาสองอัน แต่ไม่รู้ว่าช้อนหายไปไหน ก็เลยเหลือแค่ช้อนตักแกงเนี่ยมาดูกันว่าวันนี้จะท้องเสียไหมนะคะ ขี้แตกแน่ๆเลย มะเขือเทศถ่ายมุมใหม่นะคะ เพราะว่ามุมประจำเราอ่ะมันอยู่ในห้องนอน แล้วตอนนี้คือพี่เต้หลับนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเก้าโมงกว่า พี่เต้เพิ่งนอนนะคะอืม เด็ดมาก เด็ดที่สุด จริงๆก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วแหละ ก็กะจะนอนเหมือนกันแหละ แต่ไปเปิดดู YouTube แล้วแบบ ตำมะม่วงโผล่ขึ้นมาก็เลย จัดเลยจ้า เมื่อเช้ากินข้าวเหนียวหมูปิ้งไป ไม่รู้ว่ามีใครเป็นเหมือนกันไหม เวลากินข้าวเหนียวแล้วจะรู้สึกง่วงนอนรู้สึกเหนื่อย เหนื่อยมาก คือแบบพี่เดียกินข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหมูปิ้งอะ เมื่อสองวันที่แล้วใช่ไหม กินเสร็จแล้วก็นอนแบบนอนข้ามวันเลย นอนแบบตื่นมาปุ๊บเข้าห้องน้ำแล้วก็กลับไปนอน มันเหนื่อยมากเลยไม่รู้เป็นอะไร เป็นทุกครั้งที่กินข้าวเหนียวนะ นอกนั้นไม่เป็น ถ้าไม่กินข้าวเหนียวก็ปกติ ไม่รู้ว่าเสียงแอร์มันจะเข้าคลิปไหมอะ ถ้าเสียงแอร์เข้าคลิปก็ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ไม่กล้าพูดดังด้วยเดี๋ยวพี่เต้ตื่นมาด่าว่ากินอะไรอีก หายไปหลายวันก็เพราะนั่นแหละ นอนไม่ตื่น เพราะข้าวเหนียวทำให้เรานอนนอนเยอะมากเลยนอนแบบข้ามวันอะ อืม กิน กินถั่วฝักยาวแล้วขนลุก อร่อยอ่ะ อร่อยแบบอร่อยมาก ไม่อยากหยุดเลย มันเปรี้ยวนะทุกคน ไม่ใช่ว่ามันว่ามันไม่เปรี้ยว แต่พี่ลี่เป็นคนที่ชอบกินเปรี้ยวอยู่แล้วไง แสงไฟมันก็อาจจะแบบ ฝั่งนี้อาจจะจ้าเพราะว่าฝั่งนี้มีหน้าต่างนะคะแล้วก็ฝั่งนี้เปิดเปิดไฟเอา ก็อาจจะแสงไม่เท่ากันนะทุกคนก็ ทนดูไปก่อนนะคะคลิปนี้ เผ็ด เปรี้ยวแซ่บมาก ไม่ได้กินมะม่วงอร่อยขนาดนี้มาก่อน เอ้ย ไม่ได้กินมะม่วงอร่อยขนาดนี้มานานมากแล้วนะ แสงจ้ามากเลยตอนนี้ สมใจอยากมาก แล้วก็ที่อร่อยไปกว่านั้นก็คือ แอบกินกลัวพี่เต้มาเจอนี่แหละ โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ เพราะว่า ง่วงนอนแล้ว เดี๋ยวจะเอาไว้กินต่อตอนตื่นมาจะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง dialy ด้วยนะคะ แล้วก็ใครอยากให้ทำคลิปกินอะไรก็เม้นต์มาได้นะคะ ก็แสงอาจจะจ้าหน่อยนะคะ เพราะว่าเปลี่ยนที่ถ่ายใหม่ ที่ถ่ายจำเป็นนะคะ ก็ไปแล้วนะบ๊ายบาย รักทุกคน